ขึ้นไปโคจรรอบโลก อย่างแรกให้คุณใช้ Three Stage Rocket เสร็จแล้วถ้าคุณอยากจะกลับโลกติดก็ได้ไม่ติดก็ได้นะครับ ขา landing เสร็จแล้วพอคุณ launch ให้กด Engine 3 อัน เปิด แล้วก็ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ให้สังเกตตรงนี้ ตรงมันจะมีนี่อยู่ ให้คุณสังเกตตรงที่ไม่ใช่ลบอะครับ ผมจะปรับเป็น 5 เป็น 10 ก่อน แล้วก็รอไปก่อน รอไปก่อน รอไปจนกว่ามันจะถึงหลักจนกว่ามันจะผ่านเส้นชั้นบรรยากาศไปนะครับ ต่อจากนี้ก็รอไป ปิด เสร็จแล้วให้คุณวาร์ปมาตรง โอ้ ยังไม่ได้ มา ให้วาร์ปมาตรงใกล้ๆกับจุดตรงนี้ เสร็จแล้วให้คุณปรับหัวจรวด ให้คุณหมุนหัวจรวดให้ไปทางนี้ เพื่อเป็นการขยายวงโคจร แป๊บแป๊บ ให้ขึ้นนิดนึงนะครับ ให้มันขยายวงโคจรไป พอเชื้อเพลิงส่วนแรกหมดก็ดึงออกแล้วก็เปิดส่วนที่สองนะครับ เอ๊ะ ความเร็วไม่พอเหรอ ให้ปรับแบบนี้นะครับ มันก็จะเริ่มสร้างวงโคจรรอบโลก เพิ่มระยะตรงนี้ แล้วมันก็จะเป็น Low Earth Orbit แล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการโคจรรอบโลก ส่วนถ้าอยากจะกลับโลกเนี่ย ให้เปิดเครื่องยนต์แล้วก็พุ่งเข้าใส่โลกเลยครับ แล้วก็ปรับความเร็วให้สูงที่สุด พุ่งเข้าใส่โลกเลยครับ พอมันเป็นอย่างนี้นะครับ ให้คุณเนี่ยเอียงไปทางนี้ เอียงให้มันตรงกับจุดที่คุณ separator โอเค ดูความร้อนสิครับ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นๆ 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 โอเคครับ พอเข้ามามันก็จะเข้าไปเรื่อยๆ มันก็จะตรงแบบนี้นะครับ ให้สังเกตความสูงที่อยู่ตรงนี้นะครับ ว่าถ้ามันเป็น 2,500 เมื่อไหร่ ให้คุณกดพาราชูทเลยนะครับ เตรียมตัวนะครับ ต้องกดพาราชูทแล้วครับ ถ้าสมมุติว่า กด เสร็จแล้วก็คูณ 3 เวลาได้เลยครับ <coughs> แล้วก็รอไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันจะกางพาราชูทแบบขั้นสุดเอง มันก็จะเบรกความเร็วจาก 25 เมตรต่อวินาทีเหลือ 6.3 เมตรต่อวินาทีนะครับ นี่ครับ ได้เยอะเลยครับ ถ้าสมมุติว่าคุณทำครั้งแรก นี่ครับ ประมาณนี้ครับ